สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบกับแท็บเล็ตทั้งสองตัวนี้กับเจ้าตัว iPad Gen สิบเอ็ด หรือว่าตัว iPad เอ สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดตระกูล Gen Series ในปี สองพันยี่สิบห้า กับเจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ด แท็บเล็ตรุ่นล่าสุดของ Xiaomi ที่วางจำหน่าย Thai ผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าสเปคกับราคาตัว Xiaomi Pad เจ็ด ให้มาจัดเต็มมาก ตัวนี้พี่ซื้อมารุ่น base model ความจุ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก กับราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทผมตัวนี้พี่ซื้อมากับรุ่น base model แรม แปด กิก บวกเพิ่ม แปด กิก กับความจุ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก พี่ซื้อมา แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทผมทั้งคู่พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อออนไลน์มาจากเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ผมบอกเลยว่าปลอดภัยในการซื้อผมบางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นหรือว่าบางครั้งราคาอาจจะนั้นว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะว่าอย่าค้นหาเองบางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะว่าให้กดซื้อตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ของแท้จากศูนย์ Thai นะครับผมมาดูว่าตัวเครื่องของเจ้าตัว iPad Gen สิบเอ็ด จะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพี่รู้สึกว่าดีไซน์มันเหมือนกับเจ้าตัว iPad Gen สิบ ทุกประการนะครับ อันนี้คือดีไซน์ผมในการออกแบบของตัวเครื่อง ซึ่งพี่สั่งซื้อมาเป็นสีเหลืองนะครับ นี่ ลำโพงในการเจาะรูคือจริงๆเนี่ยคือเจาะมาเป็นสี่ตัว แต่ลำโพงคือตัวนี้คือเป็นลำโพงคู่นะครับ นี่ครับลำโพงให้มาผมตัวนี้ กล้องหลังให้เรามาเป็นกล้องหลังตัวเลนส์วายสิบสองล้าน ถ่าย สี่ เค สามสิบ เฟรม แล้วก็ หกสิบ เฟรมได้นะครับผมตัวนี้นะ อันนี้คือดีไซน์ของตัวเครื่อง น้ำหนักให้เรามา สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัม กับความบางของตัวเครื่องให้มา เจ็ด มิลลิเมตรครับผม ก็ถือว่าในการจับของ body ถือว่าจับพอเหมาะพอควร แล้วก็น้ำหนักถือว่าพกพาง่ายผมตัวนี้ อันนี้คือดีไซน์ของด้านหลังครับ ก็ถือว่ามีการดีไซน์ที่มีความสวยงามในการออกแบบประมาณนึงผม ซึ่งพี่รู้สึกว่า iPad ก็ยังคงคอนเซปต์ของ iPad นะผม แล้วก็จะมีปุ่มผมตัวนี้ด้านบนเป็นปุ่ม Touch ไอ ดี มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ตัวนี้ครับผม ผมมาดูว่าหน้าจอเป็นอย่างไรบ้างผมตัวนี้ หน้าจอให้เรามาเป็นหน้าจอขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับผม refresh ในการ touch ของหน้าจอให้เรามาคือ หกสิบ เฮิรตซ์ หน้าจอตัวนี้สู้แสง ห้าร้อย นินนะครับ นี่ ซี พี ยู เอ สิบหก นะผมตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น ซี พี ยู ที่อยู่ใน iPhone มาก่อนนะครับ สำหรับพี่นะ ถือว่าใช้งานทั่วไป หนึ่ง วันแบตถือว่าเพียงพอมากครับ นี่ครับ อันนี้คือสเปคก็จะประมาณนี้ผมพอคร่าวผม ซึ่งพอร์ต Type C ตัวนี้สามารถ support ในการชาร์จ หัวชาร์จแถมมาในกล่องคือ ยี่สิบ วัตต์เป็นพอร์ต Type C นะผม แล้วก็ตัวนี้เป็น ยู เอส บี นะครับผม Type C เวอร์ชันสอง ซึ่งในการอ่านเขียนข้อมูลสามารถส่งได้เพียง สี่ร้อยแปดสิบ เมก ซึ่งแตกต่างกับเจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ด มาก เป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชันสามจุดสอง สามารถถ่ายโอนข้อมูลแล้วก็สามารถฉายในจอภาพได้ตัวนี้บอกเลยว่า work มาก พอร์ต Type C ตัวนี้กินขาดครับ คือสามารถส่งข้อมูลถึง ห้า กิกะไบต์ผม ตัวนี้บอกเลยว่า work มากครับ อันนี้ผมใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่ครับ อันนี้คือดีไซน์ผมของเจ้าตัว iPad Gen สิบเอ็ด นะครับ มาดูว่าดีไซน์ของเจ้าตัวแท็บเล็ตนะครับผมจาก Xiaomi ตัวนี้บอกเลยว่างบ แปดพันสี่ร้อย นะผม เก้าสิบ บาท อันนี้พีไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับทั้งสองบริษัทนี้ พีก็จะขอรีวิวตรงๆเลยว่าความคุ้มค่ามองนะผม ถ้าตรงๆนะ พีมองเจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ด ความคุ้มค่ามากเลยครับผมตัวนี้กล้องหลังให้มา สิบสาม ล้านเป็น เอ ไอ Camera แล้วก็มีไฟแฟลชด้วย ถือว่าให้มาจัดเต็มมาก พอร์ต Type C ที่พี่ชอบมากคือมันเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชันสาม ผมตัวนี้สามารถต่อ เอส เอส ดี หรือว่าสามารถต่อจอภาพได้อย่างง่ายดายมากผมตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมลำโพง สี่ ตัว เป็นลำโพงแบบตัว Dolby Atmos ครับ บอกเลยว่าคุณภาพของลำโพงให้มาถือว่าจัดเต็มคุ้มค่าตัวจริงตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าให้มาถือว่าสุดยอดมากนะครับ นี่เขียนว่า Dolby Vision Atmos นะครับผมสับตัวนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมมาดูผมสับกล้องหน้าเป็นอย่างไรบ้างผม ซึ่งพีจะขอให้ดูเลยว่ากล้องหน้าตัวนี้ให้มา แปด ล้าน แต่กล้องหน้าของ iPad ให้มาเป็นกล้องหน้าขนาด สิบสอง ล้านเป็น Ultra Wide ซึ่งกล้องหน้า iPad จะได้ดีกรีมากกว่า แต่ skin tone ในการถ่ายภาพนิ่งสับพีนะ ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายผมในการใช้งานจริงนะครับ แต่ตัว iPad จะสามารถ skin tone ในความ wide หรือว่ามุมมองกว้างได้มากกว่าตัว Xiaomi แต่ Xiaomi สับพีก็ถือว่าเพียงพอผม หน้าจอ Xiaomi บอกเลยว่ากินขาดแน่นอนนะผมตัวนี้เนาะ คือหน้าจอของตัว Xiaomi เนี่ย refresh ให้มาคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ กับตัวที่เป็นหน้าจอที่ขอบบางมากครับ แล้วก็ความบางของตัวเครื่องบางกว่าตัว iPad เยอะครับ ตัวนี้บางดีมาก หกจุดหนึ่งแปด มิลลิเมตรครับ ซึ่งถือว่าดีมาก น้ำหนัก ห้าร้อย กรัม ถือว่าน้ำหนักทั้งคู่ไม่ได้แตกต่างกันมาก ตัวเครื่องเป็นแบบใหม่ด้วย Unibody แบบโลหะทั้งชิ้น บอกเลยว่าตัวนี้พกพาง่าย feeling ในการสัมผัสความรู้สึกนะ คือพี่รู้สึกว่ามีความแน่นหนา พอๆกันนะครับผมทั้ง สอง ตัวนี้ แต่ความพรีเมียมพี่รู้สึกว่าตัว Xiaomi ทำความพรีเมียมของแท็บเล็ตมาน่าใช้งานมากครับผมตัวนี้ชื่นชมครับ ซี พี ยู ให้มาเป็นตัว Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม ครับสับพีนะเล่นเกมถือว่าสูสีกันมากเกม พับ จี ทุกอย่างปรับสูงสุดบอกเลยว่า Ultra เอช อาร์ แต่ พับ จี ตัว iPad ปรับได้แค่ตัว frame rate ที่น้อย อันนี้ปรับได้สูงสุดคือ เก้าสิบ เฟรมเลย ถือว่าดีมาก อาร์ โอ วี ทั้งคู่คือ Feeling พี่ชอบตัว Xiaomi มากกว่าผมสำหรับเกม อาร์ โอ วี นะ แต่ในการปรับมุมมองไกลตัว iPad สามารถปรับมุมมองไกลได้มากกว่านะผมสำหรับเกม Genshin Impact ทั้งคู่ถือว่ามีความ smooth ลื่นไหลได้อย่างเพียงพอ Free Fire Map ทั้งคู่ถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับ อันนี้คือ body ในการออกแบบครับ ในส่วนแบตครับทั้งวันเพียงพอ แต่ fast charge ตัวนี้ให้มาในการ fast charge ถึง สี่สิบห้า วัตต์ครับ ถือว่าในการชาร์จเร็ว ถือว่าสเปคจัดเต็มมากครับผมตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ผม support เป็น Wi-Fi หก อี นะครับ ซึ่งในการ support ก็ถือว่าสับพีนะ เพียงพอในการใช้งานทั้งคู่นะครับ นี่ อันนี้ก็ Wi-Fi หก อันนี้ Wi-Fi หก อี นะครับ มาดูว่าหน้าจอถ้าเรามองมุมไหนจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้คือหน้าจอผม พีเปิดความสว่างสูงสุดทั้งคู่เลย เปิดเป็นตัวนี้ อันนี้สู้แสงคือ แปดร้อย นิน อันนี้สู้แสงคือ ห้าร้อย นิน มาดูว่า refresh หกสิบ เฮิร์ตซ์ อันนี้ปรับเป็น หกสิบ เก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิร์ตซ์ ได้ครับผม คือเอาตรงนะ ถ้าพี touch จริงๆนะ พีชอบเจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ด มากในการ touch ครับ มันมีความ smooth นะผมดู ดู frame rate ผมสังเกตดีนะ คือ iPad จะเป็นหนืดๆ แต่พอเจอเจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ด ความ smooth ในการปัด คือมันเกือบเท่าตัว คิดดูว่าราคาที่แตกต่างกัน ตัวนี้ราคาสูงกว่าตัว Xiaomi Pad เจ็ด แต่ Pad เจ็ด ทำการบ้านมาดีมาก อันนี้ขอชื่นชมทั้งคู่สามารถทำการแบ่งหน้าจอผมได้เหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้ Xiaomi ก็ทำการย่อขยายแล้วก็ทำการแบ่งหน้าจอ ซึ่งทั้งคู่ก็สามารถใช้งานย่อขยายหน้าต่างก็ได้ หรือว่าการใช้งานตัว Multi Window ทั้งคู่ก็ถือว่าใช้งานได้อย่างเพียงพอสำหรับฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้คือฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอที่พีไปสัมผัสมาก็ถือว่าทั้งคู่นี่ครับ แบ่งง่ายได้ครับผมตัวนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคในการแบ่งหน้าจอครับผม แต่ตัวฟังก์ชันของตัว iPad จะไม่มีตัวการใช้ตัวนี้ผมแบบตัว Xiaomi ซึ่ง Xiaomi มีฟังก์ชันมาให้เราอันนี้คือดีมาก พี่ชอบฟังก์ชันนี้มาก เพราะว่าในการกดในการ touch ของตัว ROM มาผมตัวนี้มันสามารถใช้งาน Multi Window ได้ง่ายกว่าตัว iPad ได้อย่างเยอะนะครับ อันนี้ขอชื่นชมจริงๆครับกับฟังก์ชันนี้นะครับ มาดูว่าตัวนี้จะเป็นไงบ้างในเรื่องเสียงผม ซึ่งอันนี้ลำโพง สอง ตัว อันนี้เป็นลำโพง สี่ ตัว Dolby Atmos มาดูว่าลำโพงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งถ้าพีมองความคมชัดครับผมตัวนี้ค่าสีจะมีความคมชัดน้อยกว่าตัว Xiaomi Pad เจ็ด Pad เจ็ด คือให้ความคมชัดมาตัวนี้คือ สามจุดสองเค ครับ ซึ่งบอกเลยว่าความคมชัด สามจุดสองเค กับค่า พี พี ไอ ให้มา สามร้อยสี่สิบห้า พี พี ไอ ตัวนี้ตัวผมในการใช้งานเป็นหน้าจอ Liquid Retina ซึ่งหน้าจอก็เกรดสีมีความใกล้เคียงกัน แต่ตัวนี้ให้ในการใช้ พี พี ไอ น้อยกว่าตัวนี้คือให้มาแค่ผม สองร้อยหกสิบสี่ พี พี ไอ ก็คือเกือบเกือบห่างกันประมาณ เก้าสิบ นะผมถึง ร้อย พี พี ไอ เลย ซึ่งความคมชัดยังไงตัว Xiaomi Pad เจ็ด ก็จะมีความคมชัดนะครับผมมากกว่านะครับ มาดูว่าในการรับชมตัวเพลงนะครับผมในการเปิดลำโพงจะเป็นอย่างไรบ้าง โดยพี่จะเอาไมโครโฟนไว้บริเวณด้านหน้าของตัวเครื่อง และพี่ก็จะขอเปิดลำโพงทั้งคู่เป็นสูงสุดนะครับ
Even when you feel low, you can still go.
มาดูว่า ลำโพงของเจ้าตัว iPad Gen สิบเอ็ด จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ พี่ผมจะขอเอาไมค์ไว้ตำแหน่งบริเวณนะครับผมด้านหน้าเหมือนกันเลยนะครับ
Even when you feel low, you can still go.
ขอเปิดสูงสุด ก่อน
Even when you feel slow, you can still go.
นี่ครับ
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
สำหรับพีนะ เรื่องเสียงลำโพง ตัวนี้ถือว่าเสียงดีฟังชัด แต่เมื่อมาเจอตัว Xiaomi Pad เจ็ด ครับ มาเดี๋ยวดูครับผม
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
คือเป็นเสียงลำโพงที่คนละเกรดแล้วก็เหนือชั้นมากครับ เจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ด คือพีขอยืนยันเลยว่าตัวนี้เสียงลำโพงโคตรสุด เสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าจัดเต็มมาก ซึ่งตัว iPad แพ้ตัวนี้อย่างขาดลอยนะครับ อันนี้พีขอ
To the system, I don't wanna be a slave.
ขอรีวิวจริงๆเลยเห็นไหม
I've been doing shit my
แล้ว มาดูผมฟังเจ้าตัว Xiaomi มันคนละคนละอย่างกันเลย
Go, yo, go, go, go. Hustle hard.
ชนะกินขาดครับ เจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ด นะครับ มาดูว่าในเรื่องเสียงของตัวลำโพงเสร็จแล้ว มาดูว่าหน้าจอทั้งคู่สีสันจะเป็นไงบ้างเมื่อเรารับชมสูงสุด ซึ่งตัว Xiaomi Pad เจ็ด สามารถรับชมคือ สี่เค หกสิบ เฟรม เอช ดี อาร์ เพราะว่าตัวนี้ support เป็นหน้าจอแบบตัว Dolby Vision ในส่วนของตัวนี้หน้าจอไม่ได้ support เป็น เอช ดี อาร์ เปิด สี่เค ได้ หกสิบ เฟรมนะครับผมตัวนี้นี่ครับ นี่ให้ดูเลย นี่ครับ ซึ่งอันนี้หน้าจอคือพีเปิดสีสันสูงสุด ความสวยงามในการสู้แสงสับพีนะ ตัว iPad ก็ถือว่าทำการบ้านมาดี แต่เจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ด ทำมาดีเกินค่าตัวเกินไปครับ ทำให้ตัว iPad แสงของหน้าจอสู้ไม่เท่าตัว Pad เจ็ด นะครับ นี่ อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะ iPad เจ็ดสิบเอ็ดผมผม skin tone ก็จะประมาณนี้เลยครับผม ส่วนตัวก็ถือว่าใช้งานมา นี่ครับ พี่ชอบ Xiaomi Pad เจ็ด แล้วก็อัตราส่วนของ Xiaomi Pad เจ็ด มันดูน่าใช้งานมากกว่านะครับผมส่วนตัวนะ พี่ใช้งานมาถือว่า work มากครับผม ถือว่าสุดจริงนะครับผมสำหรับหน้าจอของทั้งสองตัวนี้นะ แต่พี่ชอบของ Xiaomi นะครับผมเรื่องหน้าจอเพราะว่า support เป็น เอช ดี อาร์ ทั้งคู่เป็น Netflix แอล หนึ่ง ทั้งคู่ครับผมมาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อเราสัมผัสตัวการถ่ายรูปนะครับผม พี่ผมจะขอทำการถ่ายรูปของตัวนี่นะครับ นี่ แล้วพี่ก็จะขอเอาตัววัตถุผมในการถ่ายไว้ตรงนี้นะครับ เผื่อเราจะทำการลบวัตถุนะครับ มาดูว่าทั้งสองตัวนี้ตัวไหนจะมีฟังก์ชันลบวัตถุนะครับ นี่ skin tone ก็ถือว่าเพียงพอในการใช้งานผมสับพีนะผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่ากล้องของเจ้าตัว iPad ก็ยังเป็น iPad ครับ skin tone ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคมากและสีสันถือว่าโอเคครับ มาดู Xiaomi นะผมตัวนี้สับกล้องหลังนะครับ นี่ นะครับผมก็ถือว่าโอเคครับผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือพีถ่ายมา สีสันก็จะประมาณนี้ ใครชอบเน้นในการใช้งานที่จัดจ้านของภาพ ความคมชัดสัพพีนะ ถือว่าสูสีกันมากครับผมทั้งสองตัวนี้ แต่ในการถ่ายวิดีโอผมทั้งคู่สามารถถ่ายเป็น สี่ เค แต่ iPad ก็จะมีความคมชัดมากกว่า พี่รู้สึกว่ากล้องของกล้องกล้องหลังนะผม สี่ เค สามสิบ เฟรม หกสิบ เฟรม สามารถปรับสูงสุดได้ ถือว่าความ smooth ของวิดีโอไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ iPad น่ะคือเกรดสีออกมาความเป็นสมจริงมากกว่าผมแต่ตรงๆนะ ถือว่าเพียงพอครับ มาดูว่าในการลบวัตถุตัว iPad จะมีในการลบวัตถุไหม นี่ครับ iPad ไม่มี เอ ไอ ในส่วนราคา มาดูผม ราคา แปดพัน กว่าบาท มี เอ ไอ สามารถเปลี่ยนสีผิวท้องฟ้าได้ แล้วก็สามารถขยายขอบหรือว่าการเจนรูปภาพได้ ซึ่งอันนี้ตัว Xiaomi ชนะเลิศผม ซึ่ง เอ ไอ Xiaomi นี่ชนะตัว iPhone สิบหก Pro Max แล้วก็ชนะตัว iPad Pro มาแล้วผมตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า เอ ไอ ทำการบ้านมาดีมากผม แล้วก็การเจนของรูปภาพตัวนี้กินขาดกับตัว iPad อย่างเยอะครับผม นี่ครับ อันนี้ดูเลยว่า เอ ไอ มันจะประมาณนี้เลยนะครับ ครับเราก็รอสักครู่ให้ตัว เอ ไอ Gen ดูครับ ความเนียบในการลบถือว่าสุดยอดมาก ซึ่ง iPad ตัวนี้ไม่สามารถทำการใช้ตัว เอ ไอ ได้ ซึ่งแพ้เจ้าตัว Xiaomi อย่างราบคาบ เช่นเคยนะครับผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมซึ่งพีไปถ่ายมาบอกเลยว่าตัวกล้องของตัวนี้คือ Perfect จริงครับ แล้วมันก็สามารถเปลี่ยนสีผิวท้องฟ้าได้อย่าง work จริงครับ ตัวอย่างเช่น พี่จะทำการเปลี่ยนสีผิวท้องฟ้าแบบนี้ พี่ก็ใช้ เอ ไอ ผมในการประมวลผล ซึ่งตัวนี้ เอ ไอ คือกินขาดมาก แล้วทำการเปลี่ยนสีผิวท้องฟ้าได้อย่าง work จริงครับ เช่นพี่อยากได้ดาวตก หรือว่าอยากได้ตัวนี้ครับผม พี่ก็สามารถใช้งานได้แล้วแสงสีในการจัดก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับ นี่ครับผม มาดูผมว่ากล้องหน้าจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพี่ผมจะขอถ่ายกล้องหน้าให้ดูนะครับ สำหรับกล้องหน้านะครับผมตัวกล้องหน้าของตัว iPad สิบสอง นะสำหรับพีนะรู้สึกว่า Ultra Wide คือให้มาดีจริงและเจ๋งจริงครับ แต่สำหรับพีนะกล้องหน้า แปด ล้านของ Xiaomi ก็ถือว่าเพียงพอ แล้วก็ใช้งานดีพอสมควรแต่ถ้าใครชอบกล้องหน้าที่เป็นความไวมากสุดก็ไปตัว iPad เพราะว่าสามารถ support เป็น Center Stage ผมได้ด้วยนะตัวนี้ ซึ่งถือว่า Skin Tone ของ iPad Skin Tone ก็ถือว่าดี แต่ตัว Xiaomi สำหรับพีเนาะจะเน้นไปทาง skin tone ที่ออกขาวๆผม แต่ Xiaomi คือสมจริงๆครับสำหรับพีนะใช้งานมากล้องหน้าก็ถือว่าทั้งคู่ถือว่าเพียงพอ สามารถวิดีโอคอลในการใช้งานถือว่า support ได้อย่างเกินค่าตัวนะครับ นี่ครับผม มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างในแอปตัดต่อผม ซึ่งพีทำการใช้งานแอปตัดต่อผ่านแอป Luma Fusion และพีก็ทำการ render ไฟล์ สี่ เค ทั้งคู่ถือว่าสูสีกันมากครับ ตอนแรกพีคิดว่าตัว iPad ทำได้ดีของมันอยู่แล้วแหละ แต่พอมาเจอเจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ด ซึ่งพัฒนาการของ Xiaomi ทำการบ้านมาดีมาก อันนี้ขอชื่นชมผมของ Xiaomi มากในการ render ไฟล์ผม ซึ่งถ้าใครชอบตัดต่อสดๆ ก็ไปตัว iPad จะตอบโจทย์นะผมตัวนี้นะ แต่ถ้าสำหรับพีนะ ถ้าพีตัวจบตัวครบ Xiaomi Pad เจ็ด ถือว่าทำการบ้านมาดีมากผมในการใช้งานแอปตัดต่อผมตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับ มีความ smooth มากอะพีชอบ iPad มากขนาด render ไฟล์ สี่ เค นะ iPad ยังทำการบ้านมาได้อย่างดี แล้วเจอ Xiaomi Pad เจ็ด ก็ถือว่าทำการบ้านมาอย่างดีมาก ซึ่งสำหรับพีนะ ถ้า render ไฟล์ตัว หนึ่งพันแปดสิบ พี ทั้งคู่ถือว่าความเร็วไม่แตกต่างกันมากกับ ซี พี ยู เอ สิบหก กับ Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม นะผม แต่ถ้า render ไฟล์ สี่ เค ไป iPad ครับผม iPad จะมีความ smooth แต่ผมอย่าลืมนะ เอ ไอ ของ Xiaomi ชนะ iPad กินขาดครับผม สามารถชนะตัว iPad Pro มาแล้ว ซึ่งถ้าใครชอบตัว Xiaomi นะ คือฟังก์ชันในการใช้งานคือง่ายมากครับผม ซึ่งพีชอบฟังก์ชันของตัว Xiaomi มาก กับฟังก์ชันที่เป็นตัวแอปพลิเคชันที่สามารถใช้งานในการตัดต่อ ซึ่งตัว iPad น่ะ ตัว iMovie น่ะไม่สู้ตัวนี้อ่ะ พี่รู้สึกว่าตัวเครื่องมาให้แอปตัดต่อของเจ้าตัว Xiaomi ทำมาให้เราดีมาก อันนี้ขอชื่นชมนะครับ นะผมที่พีทำการใช้งานมาในส่วนเรื่องที่ตัว Xiaomi ชนะ iPad ก็จะมีเรื่องลำโพงที่เสียงกระหึ่มแล้วก็หน้าจอสีสันสวยงามแล้วก็ ซี พี ยู สับพีนะถือว่าสูสีกันทั้งคู่แล้วก็ถ้าใครเน้นขีดเขียนครับ iPad จะตอบโจทย์ในเรื่องการขีดเขียนหน้าจอมากกว่าตัว Xiaomi Pad เจ็ด แต่ส่วนตัวในการขีดเขียนทั่วไปก็ถือไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ถ้าใครวาดรูปก็ไป iPad ครับผม iPad จะตอบโจทย์มากกว่าเจ้าตัว Xiaomi แต่ถ้าพีเลือกในความคุ้มค่าอันนี้แบบไม่อวยนะพีชอบเจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ด เพราะว่ามันครบหน้าจอนะครับผมมีความบางและขอบจอมีความพรีเมียมมากกว่าตัว iPad อย่างเยอะครับ iPad นี่ขอบจอจะเอาไว้ทำอะไรไม่รู้ครับผมหนามากอันนี้รู้สึกว่า iPad คือหนาจริงครับซึ่งพีก็มาเปรียบเทียบเพียงเท่านี้เนาะว่าตัวไหนมีความคุ้มค่าส่วนตัวใช้งานมาก็ถือว่าดีทั้งคู่ครับผมแล้วก็จัดการในการการจัดการความร้อนก็ทั้งคู่ถือว่าจัดการความร้อนได้อย่างเพียงพอซึ่งพีก็จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อทั้งคู่นี้ใต้คลิปนี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สัพพีนะสำหรับนี้ขอบคุณครับ